อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ค่ะ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และขอให้เกษตรกร เตรียมการป้องกันที่จะเกิดความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังปานกลาง โดยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน และขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพายุไต้ฝุ่นคัตเมกีบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นั้น มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายน หลังจากนั้นมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างรวดเร็ว และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน จากปัจจัยดังกล่าวค่ะ ส่งผลทำให้ในวันนี้มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักเกิดขึ้น ส่วนจะมีพื้นที่ไหนจังหวัดใดกันบ้าง ติดตามอัปเดตไปพร้อมๆกับการอัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นลูกล่าสุดกับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ในช่วงสายๆค่ะ ก่อนอื่นติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุนะคะคัตเมกีกันค่ะล่าสุดนะคะ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์และกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่ะ คาดว่านะคะจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงคืนของวันนี้จนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คืนของวันที่ 4 จนถึงเช้าของวันที่ 5 นะคะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พายุจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยจะเริ่มส่งผลนะคะ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ แอดมินก็ขอเน้นย้ำคุณผู้ชมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ด้านตะวันออกโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพราะว่านะคะอิทธิพลของพายุก็จะส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนพื้นที่อื่นๆนะคะแต่เส้นทางของพายุยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะขอให้คุณผู้ชมติดตามอัปเดตสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วง 3-4 วันนี้ค่ะจากปัจจัยของร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่อยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในขณะที่มวลอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีนก็แผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ส่งผลทำให้นะคะในวันนี้จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะบริเวณประเทศไทยนั้นจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้เกิดขึ้นในบางแห่งค่ะและอากาศก็จะเริ่มเย็นลงในตอนเช้านะคะโดยลักษณะสภาพอากาศของวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะคะก็คืออีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งโดยเฉพาะในบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะคุณผู้ชมจากเมื่อวานนี้ที่ฝนตกต่อเนื่องในกรุงเทพปริมณฑลนะคะในบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นค่ะและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะคะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในบางจุดที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขังได้หากมีฝนตกหนักๆขึ้นมานะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีตากกำแพงเพชรนครสวรรค์สุพรรณบุรีกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดนครปฐมค่ะส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีลงไปค่ะคลื่นลมนะคะบริเวณทะเลอันดามันตอนบนก็จะสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนในช่วงวันที่ 7 จนถึง 10 พฤศจิกายนค่ะแน่นอนค่ะพายุเข้าใกล้นะคะจากอิทธิพลของพายุก็ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 นั้นจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งค่ะนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะอิทธิพลของพายุก็ส่งผลทำให้ในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องคลื่นลมแรงค่ะในช่วงวันที่ 5-7 พฤศจิกายนคลื่นจะสูงมากด้วยนะคะ 2-3 เมตรขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะเกษตรกรที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ค่ะขอให้วางแผนนะคะเก็บเกี่ยวให้ดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก 4-6 นะคะฝนลดลงแต่ 7-10 ฝนจะกลับมาอีกครั้งและเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากพายุด้วยนะคะก็ขอให้ติดตามอัปเดตสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดและวางแผนการเก็บเกี่ยวให้ดีค่ะในช่วงวันที่ 10-13 พฤศจิกายนค่ะมวลอากาศเย็นจะกลับมาอีกครั้งนะคะอากาศเย็นๆนะคะมวลอากาศเย็นจะเริ่มกลับมาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็จะมีแรงขึ้นด้วยนะคะมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะมีความแรงมากขึ้นด้วยในช่วงแรกๆนะคะของการแผ่ลงมาอาจจะมีฝนบ้างบางแห่งนะคะหลังจากนั้นอากาศก็จะเริ่มเย็นลงในตอนเช้าโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะฝนจะลดลงนะคะเหลือเพียงในบางแห่งบางพื้นที่ในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะและจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้าก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้รวมไปถึงเส้นทางของพายุด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดค่ะภาคเหนือนะคะก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรและก็พิจิตรอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ในบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น20%ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ในบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น60%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และรายชื่อจังหวัดพื้นที่เสี่ยง 32 จังหวัดในวันนี้นะคะ 4 พฤศจิกายน 2568 ค่ะก็จะมีตั้งแต่ภาคเหนือนะคะภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเลยนะคะในส่วนของภาคเหนือค่ะก็จะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะคะลำปางลำพูนสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะคะรวมไปถึงในบริเวณภาคกลางค่ะกาญจนบุรีนะคะสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีค่ะนครปฐมราชบุรีสมุทรปราการนะคะสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะแล้วก็ปทุมธานีในส่วนของภาคตะวันออกนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะภาคใต้นะคะก็จะมีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะระนองแล้วก็พังงาค่ะจากการอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศในช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชม 9:25 น.นะคะก็มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะในใกล้ๆกับบริเวณพื้นที่ขอนแก่นนาเชือกกุดรังบ้านไผ่พยัคฆภูมิพิสัยนะคะแล้วก็บริเวณตัวเมืองบุรีรัมย์อีกเล็กๆน้อยๆค่ะในส่วนของภาคเหนือนะคะก็มีเล็กน้อยแถวบริเวณพิษณุโลกบึงนารางนะคะหนองบัวค่ะหนองไผ่วิเชียรบุรีนะคะรวมไปถึงบริเวณบ้านไร่ด่านช้างกำแพงแสนนะคะในส่วนของภาคกลางส่วนกรุงเทพมหานครก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะครอบคลุมใกล้ๆกับบริเวณบางกรวยนะคะนนทบุรีมีฝนเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลา 9 นาฬิกานิดๆนะคะภาคตะวันออกค่ะก็มีเล็กๆน้อยๆแถวบริเวณระยองนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะก็ยังคงมีฝนบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆบริเวณใต้สุดนะคะบริเวณเบตงจุฬาภรณ์พัฒนาตำบลแม่หวาดนะคะมีฝนเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ หากดูจากการอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศนะคะก็จะพบว่ากลุ่มฝนในวันนี้เบาบางจางหายไปกว่าเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม เน้นย้ำนะคะ 4-6 ฝนลดลงค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้น 7 นะคะฝนจะกลับมาจากอิทธิพลของพายุนะคะ คันแมกีตัวนี้นะคะก็จะคาดว่าจะเคลื่อน ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะจะส่งผลทำให้ฝนนั้นกลับมาอีกครั้งในช่วงวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะนะคะต่อไปเรามาดูในส่วนของนะคะภาพถ่ายดาวเทียม จากการอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมก็ตรวจว่ากลุ่มฝนนะคะกลุ่มเมฆฝนนะคะยังอยู่ไกลนะคะแถวบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางนะคะยังคงปกคลุมอยู่บริเวณตอนกลางเป็นส่วนใหญ่ค่ะติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมสักเล็กน้อยนะคะในช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นค่ะว่าปริมาณของฝนจะมีเกิดขึ้นในช่วงไหนนะคะในช่วงเช้าของวันนี้นะคะก็มีฝนเบาๆบางๆอย่างที่แอดมินอัปเดตเรดาร์ไปเมื่อสักครู่นะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างภาคเหนือบ้างภาคกลางนะคะเล็กๆน้อยๆในบางจุดบางพื้นที่ค่ะจากการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเที่ยงนะคะสัญญาณของฝนนั้นค่อนข้างเบาบางนะคะคุณผู้ชมฝนน้อยมากค่ะในวันนี้และในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะคะก็จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะคะเริ่ม 13 นาฬิกาสัญญาณของฝนจะกลับมาครอบคลุมอีกตั้งแต่บริเวณภาคเหนือนะคะแม่ บริเวณแม่ฮ่องสอนนะคะเชียงดาวเชียงรายอำเภอปายเชียงใหม่นะคะลงมาจนถึงในส่วนของกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีนะคะเริ่มมีฝนเบาๆบางๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะด้านตะวันออกก็คือในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีครอบคลุมในส่วนของที่ติดกับสปป.ลาวนะคะอย่างเช่นบริเวณเดชอุดมบ้านอีโมนะคะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะคะเริ่มสัญญาณของฝนกลับมาในส่วนของภาคใต้ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะแถวบริเวณใต้สุดอย่างที่อัปเดตเมื่อสักครู่จากเรดาร์สภาพอากาศ เลื่อนกันไปดูต่อค่ะว่าในช่วงบ่ายเวลาไหนนะคะจะมีฝนเกิดขึ้นได้อีก เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะก็เริ่มมีสัญญาณของฝนกลับมาแล้วฝนนะคะก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 13-14 นาฬิกา โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือนะคะก็คือทางด้านตะวันตกของภาคนะคะคุณผู้ชมยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะในช่วงนี้ฝนค่อนข้างเบาบางจางหายไปเลยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่จะเก็บเกี่ยวนะคะในช่วงนี้ตากผลผลิตได้นะคะคุณผู้ชมเก็บและตากได้เลยแต่ว่าต้องเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จแล้วก็ตากให้เสร็จก่อนวันที่ 7-8 นะคะเนื่องจากจะส่งผลกระทบทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอันดับแรกนะคะพายุลูกล่าสุดนี้นะคะคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเนื่องจากคาดว่านะคะจากความคาดหมายนะคะคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าบริเวณจุดนี้เลยนะคะอาจจะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่จะเข้าปกคลุมนะคะแต่ก็ส่งผลกระทบมีฝนเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นย้ำนะคะคุณผู้ชมในวันที่ 7 ค่ะเตรียมพร้อมรับมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะในส่วนของภาคตะวันออกนะคะก็คือปลอดโปร่งเช่นกันในส่วนของภาคเหนือค่ะมีฝนนะคะเริ่มเกิดขึ้นครอบคลุมตั้งแต่บริเวณตอนบนนะคะในพื้นที่พะเยาค่ะเชียงคำอำเภอปัวนะคะน่านเชียงดาวชัยปราการอำเภอปายค่ะแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงโฮกมะค่านะคะอมก๋อยท่าสองยางอำเภอลี้ค่ะลำปางค่ะวังชิ้นแพร่อุตรดิตถ์นะคะสุโขทัยตากแม่สอดพบพระอุ้มผางกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรค่ะอันนี้พิษณุโลกพิจิตรต้องเฝ้าระวังสักนิดนึงนะคะในช่วงบ่ายอาจจะมีฝนหนักๆเกิดขึ้นได้ในบริเวณพิษณุโลกบ้านใหม่พิจิตรเนินมะปรางแล้วก็ลานตาบัวค่ะโค้งวิไลค่ะลานสักนครสวรรค์นะคะหนองบัวอุทัยธานีบ้านไร่หันคาห้วยกระเจ้าแล้วก็ทางด้านตะวันตกของบริเวณภาคกลางนะคะอย่างเช่นพื้นที่ทองผาภูมิค่ะไซโยกนะคะห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีรวมไปถึงในส่วนของราชบุรีครอบคลุมในส่วนของบ้านตะโกล่างสวนพึ่งท่าเกยบ้านคาค่ะห้วยม่วงหินสีนะคะบ้านนาคอกจอมบึงบ้านทับตะโกราชบุรีค่ะหนามพุกดอนะคะแล้วก็มีฝนหนักๆอาจเกิดขึ้นครอบคลุมในบริเวณเขาย้อยหนองไผ่ยางน้ำกัดใต้นะคะบ้านผู้เข็มค่ะบ้านซ่องนะคะบ้านหนองปืนแตกบ้านท่าไม้ลวกบ้านโป่งเกตก็คือในส่วนของภาคใต้ตอนบนนะคะเพชรบุรีค่ะแล้วก็บริเวณท่ายาง บ้านดอนมะกอกค่ะ บ้านคอกช้างพัฒนานะคะ บ้านป่าละอู แล้วก็บริเวณปานบุรีค่ะ หนองค้าง 300 ยอด บ้านบางปูกุยบุรีนะคะ บ้านยางชุม แล้วก็บริเวณบ้านหยุบพริกนะคะ อาจจะมีฝนครอบคลุมในช่วงเย็นๆนะคะ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ แล้วก็มีเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ จนถึงบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกบางสะพานน้อย บ้านคลองลอยค่ะ บ้านมาบอมฤตท่าแซะชุมพรนะคะ บริเวณดอนสวาแล้วก็บางสองราค่ะ หลังจากนั้นฝนก็จะเบาบางจางลงนะคะ อาจมีบ้างแถวบริเวณท่าชนะ สุราษฎร์ธานีนาสาร นครศรีธรรมราชค่ะ บ้านกลอง บ้านหนองบอน ฉวางทุ่งสงนะคะ พระแสง แล้วก็บริเวณใต้สุด ในพื้นที่บริเวณสะบ้าย้อย นาทวี จะนะ คลองแงะ สะเดา ยะลา รือเสาะ ปนังสตาค่ะ ปัตตานี บ้านโลทูค่ะ ปนาเระ นราธิวาส สุไหงโกลก ปนังสตา แล้วก็ตำบลแม่หวาดค่ะ จากการอัปเดตนะคะ ก็พบว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่าย แล้วก็จะครอบคลุมไปจนถึงช่วงเย็นนะคะ หลังจากนั้นในช่วงเย็นปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ไหนกันบ้าง ติดตามอัปเดตได้ในคลิปเย็นค่ะคุณผู้ชมสำหรับการมารายงานสภาพอากาศในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ แอดมินอาจจะขาดหายงานไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะเจริญรุ่งเรืองการงานการเงินทุกๆท่านนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ